ไปเด้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้สวัสดีกันใหญ่เลยอ่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เฮ้ย ให้สี่ตัวแน่ ให้สี่ตัวเลยอ่ะพ่อ
โอ้โหดิ อ้วนมาก
ตัวไม่ใช่เล็กๆเลยเนี่ยใหญ่ๆทั้งนั้นแหละ
โอ้ยใหญ่ทั้งนั้นเลยโอ้โหดิ
หมีอะไรอ่ะพ่อ
หมีควาย ใหญ่มากเลยตัวใหญ่มากเลยโอ้โหตัวนี้เขาแบบว่า คึกมาก
โอ้ พ่อแสลงเยอะ
ตัวใหญ่ไหม เดี๋ยวคุยหน่อยคุยหน่อย ตัวใหญ่มากไหมครับ
ใหญ่มากค่ะนี่ถ่ายลงไปเลยค่ะ
เหนื่อยไม่ลงไปเลยเหรอคะ
เนี่ยค่ะขอกันใหญ่เลยเนี่ย
โอ้โหนี่ค่ะ
สี่ตัวเลยเนี่ยตัวใหญ่ๆ
สี่ตัวค่ะตัวใหญ่ๆเลยค่ะ เนี่ย
หวัดดีหน่อยหวัดดี
หวัดดีหวัดดี
หวัดดีหน่อยครับ หวัดดีหน่อย
ต้องมีอาหารให้เขาสิเขาถึงจะหวัดดีใช่ไหม
ใช่
โอ้ยเหงื่อแตกมากเลยฮะ